ก็กลับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เพิ่มยอดไลค์บน TikTok กันนั่นเองนะผมใครที่ยอดไลค์น้อยๆนะผมหรือว่าไม่มีนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะผมเข้ามาในครีมขีดเชียวนะครับ หน้าตาผู้บริการครีมขีดเชียวก็เป็นประมาณนี้เลยผมใครเคยสมัครการใช้งานแล้วผมกดลงชื่อใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะผมกดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าสมัครการใช้งานนะผมตรงนี้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันครับผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมาตรงนี้ด้วยครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมกดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ผมหน้าสมัครการใช้งานครีมเชียวนะครับของผมก็มีลงชื่อก็ใช้ไว้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อก็ใช้เลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ กดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในก็เป็นประมาณนี้เลยผมไปมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผมแล้วก็ YouTube นะผมแล้วก็ TikTok นะผมนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะผมจะเพิ่มยอดถูกใจบน TikTok กันนั่นเองนะผมมากด TikTok เลยนะครับ ส่วนหมวดหมู่นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยนะผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับผมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มยอดหัวใจนะผมอันนี้แล้วกันนะครับ ส่วนบริการนะผมบริการนะผมนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ ส่วนลิงก์ตรงนี้นะผมคุณก็ไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะผมคือบนนี้นะครับ วางครับผมก็เสร็จสิ้นเลยนะครับ ส่วนจำนวนนะผมคุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือก101แล้วกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้นะผมจะค่าใช้จ่ายมาให้แล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะผม ตรงนี้ก็มีอะไรแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จทั้งหมดตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าใส่สีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับให้รอสักครู่แล้วผมระหว่างรอตรงนี้แล้วผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมอย่างเช่นประวัติการซื้อแล้วผม ประวัติการซื้อแล้วผมก็มีทั้งเลข ID ของเราผมแล้วก็ที่ของเราผมเขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้เราสักครู่นะครับ ไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ แพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามี3หลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับผมหรือคริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มาอ่านรายละเอียดทางด้านล่างก่อนได้นะผม ก็มีอยู่3อันเลยนะครับ ประมาณนี้นะผมแล้วค่อยกดย้อนเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่เพื่อนคนไหนนะผม อยากติดต่อแอดมินนะผมเน็ตช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะผม โอกาสติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็สามารถติดต่อได้ตลอด24 ชั่วโมงแล้วผม add ไลน์ไปก็ได้นะผมหรือว่าสแกนไลน์ QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะผมก็มีทั้งหมวดหมู่นะผมก็แจ้งปัญหานะผมแล้วก็เรียกออเดอร์นะครับแล้วข้อความก็ผมคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม นี่ยอดถูกใจก็มีอยู่แค่23 คนเองนะผมผมจะขออนุญาตรีอีกทีนะผมว่ายอดผมเพิ่มมาไหมนะครับ ตอนนี้รีไปแล้วนะผมยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยผมเป็น100เป๊ะเลยนะครับผมตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ครับไม่มีแล้วนะผมก็กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ หน้าที่ต่อยมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะผมแต่เพื่อนๆคนไหนสนใจนะผมอยากจะทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สามารถเอาลอกลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนๆของคุณนะผมสมัครขั้นต่ำหรือเติมเงินขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปนะผมตรงนี้ก็จะได้ค่าตราคอมมิชชั่นถึง 5% ตรงนี้ด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะผมนะแนะนำเพื่อนนะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะผม จะมีแนะนำอีกอันหนึ่งนะผมก็คือซีรีส์หนังจีนนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูว่าต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปนะผมจะเปิดให้ดูฟรีนะครับผมมากกว่า381เรื่องเลยนะครับผม ใครที่ชอบดูก็มาดูได้นะครับผมซีรีส์หนังจีนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะผม ในคลิปนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผม กลับลาแล้วครับขอบคุณครับ